ขออนุโมทนาญาติโยมของเราเองก็ดี ของทั่วโลกลูกพระธรรมทั่วโลกเองก็ดี อย่างที่ใน Facebook ที่อยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาใน Facebook แล้วได้ทราบข่าว การสร้างวัดภาวนาเกาลูนในสถานการณ์ที่มันวิกฤตขนาดนี้ ยังช่วยกันสร้างได้ยังช่วยกันทำบุญมาสอง หนึ่งร้อยตารางฟุตสองจะสองร้อยตารางฟุตนะฮะ อ่าก็ให้มันทะลุเป้าไป เป็นพันตารางฟุตเลยแล้วกันนะช่วยหลวงพี่หน่อยแล้วกันครับมันมาประจวบเหมาะหลายเหตุการณ์เหลือเกินนะถ้าเราทำได้ก็เป็นบุญใหญ่บุญสร้างวัดก็ไม่ใช่มีทั่วๆไปไม่ใช่ว่าทำได้เป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งหนึ่งที่ก็สร้างได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะไม่มีว่าการสร้างวัดปีหน้าก็สร้างต่อเออแต่แต่สร้างต่อก็คือสร้างที่ใหม่ฮะตอนนี้วัดภาวนาเกาลูนเนี่ยกำลังจะสร้างต้องเชิญญาติโยมนะจ๊ะหลวงพี่ต้องบอกว่าพระตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีกำลังมากมายกำลังมาจากญาติโยมทั้งนั้นเลยช่วยกันนะจะครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยหลวงพี่ได้ฟังข่าวได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้นำทีมชวนญาติโยมทำบุญก็ปลื้มฮะปลื้มแล้วก็ตื้นตันใจจริงๆญาติโยมทุกทั่วพื้นที่จริงๆนะฮะร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมปัจจัยมาจะน้อยหรือจะเยอะเนี่ยไม่สำคัญฮะแต่มาร่วมสร้างด้วยกันมีหัวใจเป็นอันเดียวกันว่าเราจะเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายบูชาธรรมหลวงพ่อแล้วกันนะเอาชัยชนะเนี่ยถวายหลวงพ่อตรงนั้นเลยก็จริงๆก็ตั้งใจมาอยู่ในใจเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วว่าหลวงพ่อเนี่ยปีหน้าเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดปีพอดีฮะวัดภาวนาเกาลูนก็สิบเอ็ดปีพอดีฮะ สิบเอ็ดปีคู่หนึ่งกับคู่เจ็ดนะบุญนี้เป็นบุญใหญ่แล้วเราก็จะเอาบุญกับหลวงพ่อเราก็สร้างวัดถวายหลวงพ่อเลยฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลมหายใจเราเนี่ยจะอยู่ไปถึงวันไหนเนี่ยแต่ว่าก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดสร้างวัดภาวนาเกาลูนเพื่อที่จะไปสู่มาตุภูมินะ ก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ที่ต้าลู่ ตายหลกนะภาษากวางตุ้งเขาบอกว่าเข้าไปในตายหลกเป็นฐานที่มั่นเพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนาเอาความสุขภายในเนี่ยไปบอกคนตายหลกฮะจริงๆเขาก็แสวงหาเหมือนกันเราเขาก็เป็นคนที่ คล้ายๆกับเราใช่ไหมจ๊ะก็คนเราเนี่ยต้องแสวงหาความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรฮะเราจะต้องไปบอกเขาเอาคำของหลวงปู่คำของ คุณยายคำของหลวงพ่อครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยไปบอกเขาก็นี่แหละก็ด้วยอาศัยญาติโยมเนี่ยที่ฮ่องกงนี่ก็ต้องบอกว่าเราไม่นับเป็นตารางเมตรนะ เรานับลงมาหน่อยฮะแผ่นดินเหมือนทองคำ แผ่นดินเหมือนทองคำเราต้องเอาทองมาปูเอาเงินมาปู <laughs> เงินมาปูทีละตารางเซนตารางเซนเนี่ยเขานับเป็นตารางฟุตเราก็บอกว่าตารางฟุตเนี่ยสองหมื่นเหรียญสองหมื่นบาทหรือ ห้าพัน เหรียญนะ นี่คือราคาถูกแล้วนะ อืมไปอยู่รอบนอกด้วยนะ <laughs> เราจะไปซื้อรอบนอกแถวแถวบ้านนอกฮ่องกงนะทำเป็นวัดนะในตัวเมืองเราอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าแพงมากตารางฟุตละ หกพัน เหรียญ เจ็ดพัน เหรียญ แปดพัน เหรียญ หมื่นเหรียญก็มีฮะนั่นก็คือพื้นที่ที่แพงที่เราไม่สามารถที่จะคว้ามาไว้ได้คว้าได้ก็ สองตารางฟุตละ สองพัน เหรียญ สามพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญเออยังพอสู้นะ ห้าพัน เหรียญนะ ถ้าเกินกว่า ห้าพัน เหรียญก็คงไม่ไหวเราไปได้แค่อย่างสูงสุดเลยรวมกันณขณะนี้ก็ ราคาที่เขาเสนอเรามาเนี่ยเราก็ยังจะไปผ่อนเขาอยู่นะว่าเออ ต่ำกว่าสิบล้านเนี่ยได้ไหมเราบอกว่าสิบเอ็ดล้านเนี่ยเออเขาก็ลดให้เราแล้วนะเราจะไปต่อรองอีกอ่ะอ่ะ <laughs> สิบล้านแปดแสนอ่ะเออยังพอได้นะเราก็ไปต่อเขาอีกนะเออสิบล้านอีกสักหน่อยได้ไหมเออเอาให้มันถึงสักเก้าล้านได้ไหมเขาก็ลดมาอีกตรงสิบล้านหกแสนแล้วนะตอนนี้ <laughs> เราก็เราก็สวมหัวใจเผยแผ่นักพุทธรักสร้างบารมีเผยแผ่พุทธศาสนา ไปต่อรองกับเขาไปต่อรองเขาเราก็ขอเออเดี๋ยวขอไปดูพื้นที่หน่อยวันนี้เราก็ไปขอไปขอไปเจอหน้าเขาสักนิดนึงว่าเขาจะลดให้เราไหมอะไรเงี้ยก็ไปคุยไปยิ้มแล้วก็ไปวัดพื้นที่ดูไปดูสถานที่ แต่ก็ไปดูหลายที่นะเราก็ดูไว้หลายๆดูไว้สองสามที่แต่สองสามที่เนี้ยเราก็ต้องบอกว่าสิบล้านทั้งนั้นเลยสิบล้านขึ้น แต่ที่เราจะคว้ามาไว้ได้เนี่ยเราขอบอกว่าสูงสุดก็แค่สิบเอ็ดล้านเท่านั้นเราไปไม่ได้ไกลกว่านั้นนะเราไปได้แค่นี้ก็ต้องบอกกันตามตรงจริงๆเราตัดสินใจกันมาสี่ปีห้าปีแล้วเนาะที่มาย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยที่ตรงนี้เลยเราต่อสัญญากันครั้งแรกย้ายมาอยู่แล้วต่อสัญญาครั้งที่สองอีกเราไม่ย้ายอีกเราสู้ที่จะค่าเช่าขึ้นเราก็สู้เราบอกว่าเราจะอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่อยากหนึ่งไม่อยากต้องเสียค่าซ่อมแซมหรือว่าโยญาติโยมที่รู้จักแล้วเราก็ไม่ต้องไปบอกใหม่ต้องไปทำความคุ้นเคยใหม่เราก็ทนอยู่ตั้งสองครั้งในการที่จะจดสัญญาเช่าอืม สองครั้งนะสองครั้งนี้ก็ตอนนี้ก็เข้ามาสัญญาครั้งที่สองก็คือเข้ามาปีที่สี่ปีที่ต่อไปก็ปีหน้าฮะปีหน้าเพราะว่าจดสัญญาครั้งหนึ่งเราเผอิญบุญดีครับเขาให้เราก็ครั้งแรกก็ได้สามปีครั้งที่สองเนี่ยได้สองปีนี่ก็เข้าปีปีกว่าๆแล้วก็มีก็ห้าปีนะครับมาอยู่ที่นี่นั้นถ้าปีหน้าจดพอดีก็คือเนี่ยเข้าปีหน้าแล้วเดือนเมษาเนี่ยเข้ามาปีที่หกแล้วมาอยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้เราก็ทนมาทนเพื่อที่บอกว่าเราจะเก็บเงินในส่วนที่เราจะต้องย้ายใหม่ต้องขนข้าวขนของต้อง บูรณะใหม่ต้องซ่อมแซมใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างค่าไฟฟงไฟฟ้าจิปาถะทุกอย่างเราจะเอาปัจจัยส่วนนี้เก็บไว้ เพื่อที่จะเอาก้อนใหญ่ไปซื้อข้างหน้าโดยที่หมดสัญญาครั้งนี้ก็สี่ปีห้าปีที่เราเตรียมมานะ แล้วก็มาเตรียมมาก็เผอิญก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรคระบาดจะเกิดช่วงนี้ญาติโยมที่เราทำมาทุกปีทุกปีทุกคนในวัดภาวนาเกาลูนก็ภาวนามานะเราก็ระดมทุนกันมาทั่วโลกเหมือนกันนะญาติโยมที่รู้จักที่ไหนที่เคยมาร่วมงานฉลองเจ็ดปีห้าปีหกปีเจ็ดปีฉลองแปดปีฉลองเก้าปีเราก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่สิบฮะ นี่ประมาณเดือนแปดเนี่ยเราก็จะฉลองสิบปีฮะสิบปีเผอิญว่าปีนี้เราตั้งใจเต็มที่ที่บอกว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราเรามีทุนที่จะซื้อวัดได้ได้พอสบายสบายเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่ามากมายแต่พอสบาย แต่เราก็ยังต้องใช้หนี้เหมือนเดิมคือเราจะเป็นหนี้ธนาคารนะเป็นหนี้ธนาคารอันนี้ก็ต้องบอกว่า หนึ่งในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็บอกว่าเป็นหนี้ธนาคารนะสามสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรากะประมาณว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราหรือถ้าเราได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะยืมธนาคารน้อยลงนะน้อยลงนะก็จะไม่มีดอกเบี้ยให้เราต้องใช้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็จะใช้ธนาคารไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่ต้องเอาเยอะจนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องบอกจริงๆฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงนี้เผอิญว่าโรคระบาดเกิดขึ้นพอดีเลยฮะ ทุกอย่างชะงักหมดเลยโยมไปทำงานไม่ได้ก็พากันคิดหาวิธีก็นี่แหละไปใน Facebook นี่แหละครับลงประกาศข่าว ในฮ่องกงเองก็ดีก็ลงประกาศข่าวในนิตยสารนะแล้วเราตัดสินใจมาปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายเป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องระดมทุนในปีสุดท้ายก็คือ กฐินใช่ไหมจ๊ะกฐินเนี่ยก่อนกฐินเนี่ยอาจจะต้องได้ทำการเซ็นสัญญาซื้อด้วยซ้ำไปฮะซื้อด้วยซ้ำไปฉะนั้นปัจจัยที่มาก็ต้องมาตั้งแต่ละตั้งแต่วันนี้เลยฮะคือเตรียมกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าถ้าจะให้มันอยู่เข้าในบัญชีที่จะทำการเซ็นสัญญาได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเดือนเจ็ดเดือนแปดหรือเดือนเก้าเนี่ยระยะเวลาสามเดือนเนี่ยต้องมาแล้วมาเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าไปอยู่แล้วครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในธนาคารถ้ามาเยอะเราก็ยืมน้อยยืมธนาคารไม่ต้องยืมเยอะมากเราก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากครับใน Facebook เองก็ดีหลวงพี่ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมทุกๆท่านเนี่ยถึงจะเจอวิกฤตขนาดนี้ก็ยังทำมาก็ยังร่วมสนับสนุนการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายสร้างวัดภาวนาเกาลูนเนี่ยให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์หลวงพี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่หลวงพี่ต้องบอกว่านอนแล้วตื้นตันใจนะ <laughs> ขนาดจำวัดนี่ก็ยังตื้นตันใจว่าเออก็ขอให้โยมได้บุญด้วยกันนะบุญใหญ่ในช่วงวิกฤตเนี่ยถ้าเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันใช่ไหมนะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยพระภิกษุที่อยู่ที่นี่ก็ต้องบอกว่าทำใบอนุโมทนาบัตรให้โยมก็ดีรับโทรศัพท์ก็ดีตอบไลน์ก็ดีต้องบอกว่ายี่สิบสี่นจริงๆครับ <laughs> ยี่สิบสี่ นทำให้โยมทำให้โยมตอบกลับไปเนี่ยตอบกลับไปแล้วก็ ทำสื่อสื่อต่างๆที่จะให้ญาติโยมได้ทราบว่าตอนนี้เราไปถึงไหนอะไรเนี่ยก็ทำลงโซเชียลทั้งหมดเลยทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ ทั้ง สิ่งที่จะทำให้ญาติโยมได้เออใน YouTube ด้วยอ่ะก็ว่ากันไปก็ทำสื่อลงเข้าไปให้ทราบครับมีโยมคนหนึ่งนะฮะตั้งแต่เขาบอกว่าเนี่ยทำห้าร้อยบาทได้ไหมคือในความหมายของเขาเนี่ยไอ้ห้าร้อยบาทเขาบอกว่ามันน้อยมากหลวงพี่บอกว่ามันไม่ใช่น้อยนะโยมพี่แค่โยมพี่บอกว่าจะสร้างวัดเนี่ยหลวงพี่ก็ชื่นใจแล้วช่วยร่วมสร้างวัดเนี่ยเขาทำตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ประกาศหลังจากประกาศไปหนึ่งอาทิตย์ทำมาเกือบทุกวันเลยฮะทำมาเกือบทุกวันเลยแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆไปบอกคนอื่นมาด้วยฮะสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันก็ทำมาเรื่อยๆเลยจนถึงณวันนี้จะครบเดือนแล้วก็ยังทำมาสนับสนุนมาเกือบทุกวันเลยฮะโอ้หลวงพี่เห็นแล้วหลวงพี่ก็ชื่นใจฮะทางทีมงานก็ต้องบอกว่าขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเป็นบุญใหญ่ ที่ไม่ใช่สร้างวัดอย่างเดียวนะให้กำลังใจพระตัวเล็กๆด้วยครับน้องเณรเนี่ย ที่อยู่ที่แผนกสามเณรหลวงพี่ก็ต้องบอกว่าหลวงพี่เนี่ยเป็นเณรน้อยมาเหมือนกันนะก็บวชอายุสิบสาม สิบสี่ก็อยู่ที่แผนกสามเณรก็โตมาเขารุ่นรุ่นเดียวกันตอนนี้ก็เป็นพระกันหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นพระแก่แล้วเป็นพระแก่ <laughs> ที่ออกมาทำหน้าที่อยู่ตรงเนี้ยที่ออกมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าได้เห็นเณรน้อยร่วมบุญกันมาตั้งหนึ่งตารางฟุตนะ โอ้หนึ่งตารางฟุตสองหมื่นต้องบอกว่าสามเณรที่อยู่ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยหลวงพ่อท่านดูแลฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยหรืออะไรตรงเนี้ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับไม่ได้มีเยอะแต่สามเณรเนี่ยก็ร่วมบุญเอาหัวใจพกหัวใจเกินร้อยเนี่ยมาร่วมสร้างวัดภาวนาเกาลูนพระทั้งพระพี่เลี้ยงทั้งสามเณรก็ร่วมกันมา สองหมื่น กว่าบาทนะ สองหมื่น กว่าบาทเลยพี่เห็นแล้วพี่ก็ คือข้างในมันปลื้มนะข้างในมันปลื้ม <laughs> ข้างในมันว่าเออเราก็เติบโตมาด้วยกันนะเรียนหนังสือมาด้วยกันที่ที่มีพระพี่เลี้ยง ดูแลมาด้วยหัวใจเนี่ยแล้วก็ที่ที่หลวงพ่อปลูกฝังเรามาให้รู้กับเป้าหมายชีวิตให้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยที่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหลวงพี่ก็เป็นสามเณรน้อยมาเหมือนกันต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านเลยนะ